นี่ก็คือเงินประมาณหนึ่งล้านบาทที่กองอยู่นะครับ อาหารเป็ดครับ ผมเห็นมีคนในกลุ่มนะครับบ่นกันว่าจะเลิกเลี้ยงเป็ดแล้วอาหารแพงจังนะครับ ผมจะบอกว่า ไม่มีใครอีกแล้วครับ นอกจากผมและท่าน ที่เลี้ยงเป็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามีโอกาสที่จะสามารถกำหนดราคาไข่ ให้ขึ้นสูง เมื่อหักลบค่าใช้จ่ายของต้นทุนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า อาหารราคาขึ้น แล้ว ผลผลิตราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่มีใครห้ามว่าห้ามขึ้นนะครับ มันอยู่ที่ท่านนะครับ เพราะฉะนั้น อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไหวก็ลายมาครับ